เราจะเสียแผ่นดินเพราะ ที โอ อาร์ สองห้าสี่หก ชื่อนี้ทุกคนจำให้ขึ้นใจ ที โอ อาร์ สองห้าสี่หก นะครับ อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นฉบับสัญญาที่หมกเม็ดมา ยี่สิบ กว่าปี โดยไม่มีการเปิดเผยใดๆทั้งสิ้น มีคนแชร์สัญญาตัวนี้มา ถ้ามีก็มีคนรู้แต่น้อยมากๆ แล้วมานั่งคิดดูว่าทำไมเราต้องไปตกลงสัญญาตอนหยุดยิงตอนเที่ยงคืน หลังจากขอบตาดำมาทั้งคืนนะ ก็มานั่งคิดดูว่าทำไมภูมิธรรมเนี่ยไปตกลงนะครับหยุดยิงตอนเที่ยงคืนโดยไม่มีข้อตกลงใดๆ ไม่มีข้อแม้หนึ่ง สอง สามใดๆเลย พอมานั่งคิดดูแล้วเนี่ยคือฮุนมาเน็ตได้ส่งกองกำลังพิเศษนะของฮุนเซนสี่กองร้อยรวมๆน่าจะนับหมื่นมาโจมตีจะเอาเขาพระวิหารคืนก่อนเที่ยงคืนให้ได้ และที่แปลกใจมากกว่านั้นคือมีกลุ่มทหารรับจ้างของรัสเซียแล้วก็จีน ซึ่งทหารไทยดักจับฟังการพูดคุยได้และมีหลักฐาน ถ้ากองกำลังของฮุนมาเน็ตเนี่ยคือยึดปราสาทได้ เขาจะเอาเรื่องนี้ไปขึ้นโต๊ะเจรจาที่กำลังจะถึงนี้ แล้วอ้างสิทธิ์ ที โอ อาร์ สองห้าสี่หก ซึ่งไอ้ไอ้สัญญาตัวนี้มันจะระบุเลยว่าถ้าเขาอ้างปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อตกลงกับฝรั่งเศสให้ใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้วเขมรก็จะอ้างสิทธิ์ใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนมันมี case study ไนจีเรียหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนะมันดึกแล้วไนจีเรียกับประเทศอะไรสักประเทศหนึ่งเนี่ยซึ่งไอ้สัญญาตัวเนี้ยเหมือนกันเลย แล้วเป็นเคสแบบเดียวกันเลยนะแล้วก็อ้างหนึ่งต่อสองแสนการทำสัญญาก็คือฝรั่งเศสเหมือนกันเลย และนี่แหละที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราจะเสียดินแดนไหมแล้ว